อ่า สบายดี
สบายดีเด้อสบายดี
เออ
โสดเด้อ <laughs>
อ่า สบายดีนั่นกับน้องชาย
บ่สบายปานใด ร้อนแดด
อืมฮอนแดดพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแต่เมื่อยเลยเป็นได้อันน่ะเกี่ยวข้าวเมื่อแรกตู้เด่นเมื่อยบ่ถามเองแล้วบ่มีคำถามบ่
บ่ไหว
อ่า
มันมีการแย่เด้อ
เอาตัว อึบอ้ายอึบได้อึบอ่ะฮะ
ร้อนเนาะ
เตรียมตัวลงเกี่ยวข้าวบาดนี้เนาะ
แม่นร้อน
เกี่ยวข้าวมื้อละนิดมื้อละน้อยยังอันก็ถือว่าบ่ได้กึบแฮงถือว่าบ่ได้เอ่อ
บ่ได้เร่งตัวเองปานใดเนาะ
บ่ได้เร่งปานใดยังอันน่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าข้าวมันยังบ่ทันได้แก่เต็มที่มีให้แก่ให้อ่อนพี่น้องเอ้ยก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะอ่ามื้อนี้มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวข้าวซอยเฒ่าแม่ซอยตู้แวนแล้วก็ลืมหยังมันบ่แน่นบ่เออหาไม้ได้แม่หาไม้ใส่
โอ้ยโดน
เอ้าช่างว่าแท้
มาอยู่ร่มเย็นเนาะ
เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิได้มัดก่อนได้เนาะ
แม่น
สิมัดก่อนได้ค่อยอ่าเมื่อยคือบ่ได้นั่นเนาะบัดมาฮอดพี่แล้วบัดเมื่อยคือว่าร้อนว่าหยังเนาะ
พ่อเฒ่าหากะเมือเมื่อกี้นี้พ่อเฒ่า
มันได้เกี่ยวข้าวบ่
อืมยุ่มแรงอีหลี
อืม
จนบ่ายสอง
ฮ่าแหมแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะแหม
สองโมงแล้วจั่งเมือกินข้าว
ร้อนแฮงอีหลีเออ อืมฮ่า
เนาะว่าบ้านนี้บ้านนั่นบ้านนั่นบ้านนี้พ่อเกี่ยวอยู่หรอก
มามากินข้าวเที่ยงบ่นั่นน่ะ
เออ
ปาโต
สองโมง
ผู้เฒ่าเกี่ยวข้าว
รุ่นแก่นะ
รุ่นแก่ติ
รุ่นอ่อนดุด
<laughs>
รุ่นอ่อนสองโมงแล้วเช้า
เนาะคือว่าแหล้วมันเมื่อยร้อนบ่ให้บ่เมื่อยเนาะ อ่า ก็ เป็นยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้ อ่าตู้เด่นและน้องๆเนี่ย เออ
ฮ้อนแดดแฮง
ได้ยักให้มื้อนี้เกี่ยวข้าวแต่เช้ามา
ได้สองไร่
สองให้
แม่น
โอ้เนาะ
เพราะว่าสองไร่กับครึ่งหนึ่งมันแดด เราเมื่อแต่ อันสิบสองโมงพู้น ฮ้อนแดดแฮง
อืม แต่ตอนนี้ก็ยังแดดแห้งคือเก่า
แม่น
ฮ่า อันน่ะเมื่อยย่างนี่แล้ว
ยามเฮาก็ทำเมื่อยเลยก็เลย เห็นใจทำเมื่อย
มีแต่เมื่อยก็เมื่อยติ โอ้
ไปฮอดซ้ำแล้ว
<coughs> ขออัดหน้าอัดตาแล้วบาดนี้ อัดชื่อดอก <laughs> พรบ่แหม เจ็บแอวเลย โอ้ เฮ็ดเมื่อยซะ
นับบ่นี่บ่ได้บ่
มีเพน้อยของคออีกไว้น้ำ เช็ดเหือ ใส่กรุ๊บอีกนี่ คือเอาเกี่ยวเอาไว้
ไปหาขากันจ้ะ เนี่ย
เจ้าก็สิมัดเอาไว้ เออ
ไปตอนนี้บ่บ่ ให้เขาเที่ยว
คิดก็อย่างนั้นเกียร์ทะ
ชื่ออยู่ไสวะอันนี้น่ะ
โน
ฮะ
เซโนก็มีอยู่ดอก
อยู่ห้านใด
จักแล้ว
บ่สิไปซื้อนะ
จักบ่รู้อันนี้กันเก็บเอา
เก็บไส
อยู่เถียงเลย
เอาเขามาเกี่ยวเขาเขามาไถนาวังหันได้จะลงไป
ไถนาใช้
เอามาไถหุ่นนาวังหันแล้ว
อ้าว
เอาวังเขามาไถหุ่นนาวังหันเด้
เจ้าที่แม่น้องไผ
อืม
กูชื่อห้าหมื่น
อันเจ้าอันเจ้านะ
อืมห้าหมื่นกีบ
ห้าหมื่นกีบ
เดี๋ยวพูดห้าสิบเก้าบาทนะ
อันนี้นี่เนื้อใส่ให้นี่ติ
เอออันนี้นะห้าสิบเก้าบาทอยู่ไทยนะ
เกือบร้อย
อืม
บ่ฮอดร้อยเนาะห้าสิบเก้าบาท
หกเกือบเกือบหกสิบอ่ะอีกบาทหนึ่งหกสิบบาท
หกสิบ อยู่พี่
ได้ไปหกสิบบาทเดี๋ยวพี่ห้าหมื่น
อยู่พี่แพงกว่าเนาะ
เออพี่ห้าหมื่น
ห้าสิบพันบ่นะโตนะ
เออ
ว้า
ห้าสิบพันได้แม่นี่น่ะ
ห้าสิบพันได้แต่ชื่อตะกี้นะ
อันอันเนี้ยแบบนี้นะ ห้าสิบพันเนี่ยมันเป็นมันเป็น
แต่ชื่อตอนมานั่นน่ะ
อันน่าจะบ่ฮ้อนคือของตู้แหวน
นั่นฮอดบ่
น่าจะฮ้อนเนาะ มันเป็นฝ่ายเลยน้ำเจ้าเนาะ
อันนี้มันมันจะมีตัวกองอย่างนี้มันมันหนาแต่มันหนาตรงปากอย่างนี้
บ่แม่น ฮ้อนแน่ไป
อืม
เอาเสื้อเอาเสื้อ ตัวละตัวสองตัวพุ่นแหละ
เชื่อนั้นเปียกมันหนาอันนี้มันก็ ฮ้อนอยู่แต่ว่ามันคำมันเปียกได้ก็เย็นอยู่ ช่างให้ป้ามีหน่อไม้อีกอันหนึ่งมันเฮาตบคือมือมันบ่แห้งมันจังเหม็น
อืมแม่นเนาะแม่น
เออ
ซักตลอดติ
ต้องซัก
ซักก็ใช้เครื่องแล้วมันจังปั่นจังแห้งเนาะ
คำชักชักมือนี่
คือ คือของเรานี่แห้งง่ายอยู่เราตากก็แห้งโลด
โอ้มันเป็นในโรงนี่เนาะมันเป็นผ้าในโรง
มันบาง
มันบางอันนั้นมันมันหนาดิ
อันนี้ก็ได้ดกันแต่มันมันหนักหนากว่าตัวนั้น
แม่น
หาซื้อก่อนมันจังบ่ร้อนร้อนแหมโพดเดะ
ห้าสิบ
แสบคายซ้
เห็นนะมัน
คำ
ำ
คาย
ตัวนั้นน่ะสิบ่แพงปานใดตัวนั้นน่ะ
เออ
อืม
บ่แพงจำตัวนี้ตัวนี้
มันบาง
ตัวนั้นแต่สี่สิบห้าบ่สี่สิบห้าคือสามสิบห้าเนี่ย
อืม
บ่แพงสามสิบห้าสี่สิบห้าเด้อแพงเท่านั้นแหละ
เออ มันสิลดตัวนี้ก็ห้าพันบ่สิบพันนี่แหละถามมื้อน่ะห้าพันมะ
โอ้ย
ตัวนั้นสี่สิบห้าตัวนี้ห้าสิบ
มีคือกันบ่ได้คือน้ำเฮานี่ก็
มีพิชิโน่น่ะสี่สิบห้าพัน
นั่น ในซิโนก็มี
อยู่ตลาดจีนว่าจะไปนะ
ตลาดใหญ่เนาะ
ตลาดทางแวงนะ
อืม
แถวห้านเขาใกล้ห้านน้าชัยนะซอยซอยเส้นนะห้านน้าชัยแต่อยู่ใต้ห้านน้าชัย
อยู่แถวใต้นะวางแถวกูบอกว่าให้มึงชื่ออัน
เออ
อ
ชื่อือันเฮาชื่ออันดักกุ้งดักกิ้งนะ
ม อืม
เออ
แถวนั้นแหละ
อืม
เชิงกับห้านน้าชัยนะคนหนึ่งพาดค้างอีนายถามก็อีนายตัวไปอีวางนี่สี่สิบห้าพันนะวะแต่ตัวนี้ห้าสิบพันมันจะมีกองนะมันหนักหนาแล้ววะตัวนั้นมันบางนะวะแต่มันอยากชันอันนี้ก็นั่นนะวะเอาตัวนี้นะห้าสิบพันสิบดำหน้าเนาะ
เฮ็ดรอดตายที่สุดเด็กก็ไปอยู่หยังก็ไปอยู่เงินดำแสนมาซื้ออันเดียวห้าสิบพันเบิดเลย
ติ บัดบัดข้าวได้เป็นเม็ดบัดขายโลหนึ่งเท่าใด
เจ็ดพัน
เพื่อสิได้โลหนึ่งบ่ได้น้อยเดะ
บ่หลายปานใดสองก้อนก็พอนะโลน
เขานะ เขานะเขา
ฮอดซะบ่
เขานะเขาตั้งเองเขาเขาชื่อโลเท่านั้นเท่านี้เจ้าใครเขา
คน
เมื่อ
เออ
คน
ใดที่
เนาะ
ซื้อเป็นคนตั้งติ
นายน่ะตัว เมื่อใดนายนั่นนะ
คนชื่อเป็นคนตั้งวะ
หากะเมื่อพอเฮามาย่างมา
นั่นนะ
ฮะ
เบิดน้ำกินนี่ก็เมื่อแล้วเฮาล่ะวะวันวายซังล่ะวะ
เออ
ตอนเฮามาเฮายังเห็นลายอยู่เด้อแม่เว้ย
ไปบอกว่าไอ้เจ้าเอากระสอบมาเกี่ยวโลดเหรอ
แล้วอื่น
มันสั่นแรงบ่
อ้าว
กล้าวานเนาะ
เกี่ยวกวดกวดกวดสองฉบับก็เต็มกำแล้วบัดไปตีป้อป้อบัดนี้เพื่อที่ตีรอดบัดนี้แล้วก็ไปเกี่ยวอีกสิได้แล้วก็
เออ
เดี๋ยวอื่น
มาตีป้อป้อสิได้โอ้
เดี๋ยวอื่น
เนาะ
ยตัด
เดี๋ยวอื่น
ตัดเอาเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงเลยใส่กระสอบหาเมื่อว่ะ
เดี๋ยวอื่นจะไปคอมเด้อขอเกียมเด้อ
บัดนี้ ก็แม่นคาดดีเราก็ป้าไปนี่ได้แม่บุญเลยจุ๊บข่อยเอากระสอบมาเกี่ยวด้วยแด่เขาเลยเพิ่นหัวแบบนี้กี่ดีโอ้
เออ
ยเพิ่นว่าสบายจ้ะป้าเอ้าแต่กี้เจ้าก็บอกข่อยมาอยู่ว่ะบ่เวนเนาะอยู่ว่ะก็แม่บุญนักขันเกี่ยวมื้อไหนก็เล่าว่าให้เฮาอยู่กะนั่นนะเฮาไปเกี่ยวซะว่าเพิ่นว่าสิได้ว่า
กี้เราให้เฮาเนี่ยเฮาบ่เอาที่กี้เฮาเฮา
อันนี้ได้เพิ่นโทรไปนะแม่ชาโทรไปว่าเฮ้ยตัวชาพ่อแม่บุญมาว่าก้าเหลือบอกป้าแน่น่ะ
อืม
เออ
เฮาป้าหันแล้วกี้ป่ะเฮาเฮามาเอาก็ได้เนี่ยเฮาบอกกับป้าหันแล้วเนาะ
เออข้าเจ้าก็ได้หลายที่น้อยข้าเจ้าเมียนเพื่อกันเด้อพี่หน้ากันเด้อเพื่อนี่นะ
อืมข้าวเจ้าแหล้วมัน
แล้วเมื่อเฮ็ดกระปุกบ่แม่นะ
ได้โล
ใช่บ่แล้วเอาข้าเจ้าอัน
บ่แล้วตีเอาเมื่อเป็นเม็ดข้าวมันจั่งถือง่ายบ่
บ่ยันว่าเราเฮ็ดกระปุกอะนะ
แล้วไป นี่ก็ปลูกแจ้งกาหวานมันสิงาม
กระสอบเฮาก็เอามา
อืม
แบบคือเรารูดเอาหน้าเอื้อยปีกายนี่เดะ
อยู่
อืมๆ
ห่วงละสิบกว่าเม็ดนี่วะห่วงสั้นๆนะ
สิบเม็ดแล้ววะห่วงสามเม็ดก็มีห่วงที่นี่ห่วงสองเม็ดห่วงสามเม็ด
ยาว
ห่วงสองห่วงสามเม็ดติ
เออห้าเม็ด
นับก็ยังได้ห่วงข้าว
เออ
มันบ่ได้ก้มมันชี้ขึ้นมาคือฉันได้ก้ม
สี่กระดูกกระเดอยู่มั้ง
ชี้ก็แลบ่ได้ก้มชี้ขึ้นมาชื่อ
เออ สี่กระดูกกระเดอยู่ได้กับแบบว่าบ่ได้อันนั้นเนาะ
เนาะ แดดพิลึกอีหลี
ยังบ่ลงเลยส่ง
มันจังเด็ด
ยังแหละบ่มีไผลงดอกแดดไปเลย
ต้องเข้ามามัดเขาปีนคือได้
ปีนเนี่ยตอนนี้บ่แห้งก็ต้องไปเอาตัวนั้นแห้ง
เออปีนเมียนได้ซื้อได้มัดปีนเมียนแต่คนตัวนั้นแล้วจังมาเอาตัวนี้ได้เดี๋ยวนี้ได้ ไปได้ เข้ามัดเขาปีน
ไป
ไป
ตอนนั้นตอนนั้นคนมือปอกมันได้น่ะหน้าข่อยมีคน
จับกล้องได้
ให้กันจะบืนท่ากันมาเนาะ บืนท่ากันมาตัวน่ะ ดึงมาพี่บืนท่าเลย แต่พวกมันจะค่อยคนเลยเด้
ตายซะเนาะชัดกุกขาบกูดะ
จุ่มเรียบร้อยแล้วบ่
ท่ากันให้กันหน้าก่อน
จุ่มแล้ว
แห้งไว้แท้เนาะ
มันเตะเนาะ มันเด็กแห้งไว้กันนะ
ต้องเกี่ยวนี่ค่ะ
มันต้องไปเกี่ยวขา
มัดเข่าตากแดด
นั่นเด้อ
มาไปต่อเดี๋ยวไปเกี่ยวกันนะ
เกี่ยวให้เก่านี่เนาะให้เขาเกี่ยวนี่
อืม
เกี่ยวเกี่ยวเปลี่ยนไป
นี่ ถ้ามันอ่อนได้จึงป้าไว้บน
มองไหนมันอ่อนไหนกับป้าเมียนเอามาพี่ได้ซูบอะไรน้ำน้ำไม่เมียนห่มนี่
มันแก่ก็เกี่ยวเลยสองสามมือก็แก่แล้วนี่เด็ดมันเด็ดทำนี่นะ
เออบัดเฮาสิคนหมู่มันเบิดเฮาก็เกี่ยวแล้วอ่ะ แม่สิป้าเมียนได้นะ
ป้าเด้อเพื่อเพื่อเฮาขนมูลเบิดกับพอดีเกี่ยวเลย
แล้วว่าอยากเฮ็ดนาหลายเนาะเกี่ยวโลดแดดนิดนึงก็พากันขึ้นเลย
เฮ็ดได้ เด็กเฮา เฮาแบบเกี่ยว
เอาตู้ไปฟังก่อน เกี่ยวให้เก้าเขานี่เดี๋ยวเนาะแม่
อืมเฮ็ดได้
นั่นไรก็จ้างเอาติ
อืม
จ้างก็แพงเด้วันละแสนปลายสองแสนแสนปลายของจ้างนี่ มันละแสนแบบเดียวมีคนมาใครเกียร์นะใครน้ำมัน
แม่นแท้ อ่ะโอเคพี่น้องครับผม นี่เรามัดเข้า ตอนนี้เป็นเวลาอยู่สองโมง อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คร่าวๆพี่น้องเลย วันนี้มาเกี่ยวข้าวโอ้ ข้าว ยังพันแก่ ยังพอยังเป็นเหมาอยู่พี่น้องเลยกู อ่ะส่วนเรื่องอันนี้นา ของอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ของตู้เด่น ลงปุ๊บละ ฮอดป่าพอพี่น้องเลย อ่ะโอเคเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันพี่น้องมัดเข่าก่อน ปึ๊บ